สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับน้องลีโออธิปและท่านผู้ชมทุกทุกท่านพบกับกางปีกบินช่วงศิลปินคนดังบันเทิงอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบแม่เพ็ญมีโพสต์ตารางคิวงานเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของน้องลีโออธิปออกมาแล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่าน้องมีงานที่ไหนบ้างตารางคิวงานฉบับที่หนึ่งของน้องลีโออธิปมีดังนี้วันที่สี่ถ่ายรายการวันที่หกถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชควันที่สิบเอ็ดงานฉลองรัฐธรรมนูญและงานกาชาดจังหวัดตรังณสนามกีฬาทุ่งแจ้งจังหวัดตรังเวลาขึ้นเวที ยี่สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไปวันที่สิบสองถ่ายรายการวันที่ยี่สิบเก้างานพาราไดซ์ปาร์ค Sparking Happiness ณพาราไดซ์ปาร์คเวลาขึ้นเวที สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปและทุกวันอาทิตย์ในรายการเพชรตัดเพชรสามสีทางช่อง Workpoint ยี่สิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปตารางคิวงานนี้อาจมีการเพิ่มเติมและเปลี่ยนแปลงได้ถ้าหากมีการเพิ่มเติมจะแจ้งให้กับพ่อพ่อแม่แม่ได้รับทราบต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับน้องลีโออธิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องลีโออธิปแม่เพ็ญและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับกางปีกบินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ